22 กันยายน 2563 ครับ ผมอยู่บนที่นาของคุณแม่
เยี่ยม
เยี่ยมนะครับศรีละโคตร ท่านเจาะบ่อบาดาลครับ <coughs> เป็น ประชาชนในตำบลหนองหมีท่านแรกที่นำ ที่รู้ว่าจะใช้น้ำใต้ดินยังไงนะครับ คุณแม่เจาะบ่อบาดาลครับ ในขณะที่แห้งแล้งนะครับ บ่อบาดาลของคุณแม่นี่ มีน้ำเพียงพอสำหรับการทำการเกษตร ทุ่งนาแปลงนี้นะครับ ที่ท่านมองเห็นเนี่ย <coughs> เป็นนาอินทรีย์นะครับ เป็นนาอินทรีย์ นี่คือผลิตผลจาก ระบบธนาคารน้ำใต้ดิน มีน้ำเพียงพอสำหรับของคุณแม่นะครับ อันนี้สูบจากบ่อบาดาลนะครับ ในช่วงที่ตอนทำเอาใหม่ๆเนี่ยน้ำยังไม่ล้นนะครับขึ้นมา ท่านก็ใช้บ่อบาดาลครับ นำน้ำขึ้นมาทำนานะครับ ซึ่งเราไปเรียนรู้กับอาจารย์มาเนี่ยอาจารย์บอกเสมอว่า ท่านอาจารย์โกวิทท่านอาจารย์ชาตรีบอก เจ้าอย่าไปบอกวิธีที่พี่น้องใส่เดี๋ยวพี่น้องสิหาใส่เองเจ้ามีหน้าที่เติม วันนี้เราเติมครับที่ห้วยหินลาดนะครับ แล้วก็เขื่อน ปากกอยนะครับ แล้วก็ส่งผลมาที่ดาคุณแม่ครับ เกิดน้ำผุด ผมถามคุณแม่เมื่อกี้นี่ว่าที่นาตรงนี้ทำไมข้าวมันงามแท้ คุณแม่บอกว่าก็เอาน้ำนะครับ จากบ่อธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ บ่อบาดาล ขึ้นมาใช้ครับ ในขณะที่พื้นที่ที่อื่นครับแห้งแล้ง แต่ดูครับของคุณแม่ครับ เขียวชอุ่มนะครับ ทุกๆพื้นที่ และตรงนี้ครับเป็นนาของเกษตรอินทรีย์นะครับ อยากจะ ให้ท้องถิ่นนะครับอื่นๆนะครับ นำองค์ความรู้เกี่ยวกับธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ย นะครับ ไปทำในตำบลของท่าน แล้วมันจะไม่มีความแห้งแล้งครับตำบลหนองหมีก็ยังมีหลายพื้นที่นะครับ ที่แห้งแล้งนะครับ เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้บอกว่าท่านจะต้องนำมาใช้ยังไง แต่สักระยะหนึ่งผมคิดว่าเขาคงรู้วิธีนำขึ้นมาใช้นะครับ ยึดมั่นนะครับ ในคำสั่งสอนของท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิทยาท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้ ให้ผู้เจ้า นำน้ำลงใต้ดิน แต่วิธีที่จะขึ้นมาใช้ไม่ต้องบอก เดี๋ยวประชาชนในตำบลเขาจะรู้จักเองนะครับ พื้นที่แห่งนี้ครับอุดมสมบูรณ์ครับท่านดูครับแรงๆนะครับ ที่อื่นไม่มีข้าวแต่ที่นี่ข้าวเขียวชอุ่มนะครับ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ น้ำใต้ดินนะครับมีประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกร นะครับของภาคอีสานทุกๆพื้นที่นะครับ แนะนำนะครับทุกพื้นที่ดำเนินการธนาคารน้ำใต้ดินครับ